เมื่อวานตอนบ่ายๆเทพโจ๊ก
ค่ะบ่ายสองโมงครึ่ง มาแล้วมาแล้วหลายคนถามหาหายไปไหนอยู่ที่ไหนพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลยังอยู่ค่ะ
ครับเดินทางไปทำพิธีเสริมดวงที่วัดบึงกระดานตำบลบ้านป่าอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกคำถามก็คือทำไม จึงต้องเป็นวัดบึงกระดานก็เพราะวัดนี้
อืม
เป็นที่ประดิษฐานพระมหาอุปคุต
เป็น
ซึ่งถือเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภ
ใช่ค่ะไปประกอบพิธีเสริมดวงโชคชะตา
ขณะเดียวกันขณะเดียวกันที่วัดบึงกระดานยังมี
ชีวิต
พระ พระตำหนักภักดีนเรศ ซึ่ง ซึ่งภายในพระตำหนักภักดีนเรศนั้นก็จะมีพระบรมรูปสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมพระเอกาทศรสแล้วก็พระสุพรรณกัลยาทั้งสามพระองค์ด้วย
ใช่
นะครับ ไปชมพิธีเสริมดวงของเทพโจ๊กเมื่อวานกันสักนิดไหมครับ
เชิญค่ะ
ข้าพเจ้าพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาล
จะทำการปล่อยนก
จะทำการปล่อยนก
ซึ่งมีนกเขาใหญ่
ซึ่งมีนกเขาใหญ่
นกเขาชวา
นกเขาชวา
นกกระจี
นกกระจี
ปล่อยให้ไปสู่ปีอิสระ
ปล่อยให้ไปสู่มีอิสระ
ไปสู่ธรรมชาติ
ไปสู่ธรรมชาติ
ให้มีชีวิตที่ปลอดภัย
ให้มีชีวิตปลอดภัย
พ้นจากเคราะห์ร้ายพยันตรายทั้งปวง
พ้นจากเคราะห์ร้ายไปยันตรายปวง
และขอให้
และขอให้
นำสิ่งดีๆ
ทำสิ่งดีๆ
นำชัยชนะ
นำชัยชนะ
มาสู่ตัวข้าพเจ้า
มาสู่ตัวข้าพเจ้า
ศัตรูที่คิดร้าย
ศัตรูที่คิดร้าย
ขอให้แพ้ภัยไปในที่สุด
ขอให้ แพ้ภัยไปในที่สุด
และให้ข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
กลับมาเป็น
กลับมาเป็น
ข้าราชการตำรวจ
ข้าราชการตำรวจ
ที่ยิ่งใหญ่ต่อไป
ที่ยิ่งใหญ่ต่อไป
โดยเร็วด้วยเทอญ
โดยเร็วด้วยเถิด
สาธุ
ปล่อยแล้วเนี่ย
อ่ะประเด็นอยู่ตรงนี้ครับกลับมาเป็นข้าราชการตำรวจที่ยิ่งใหญ่ต่อไป
อืม ค่ะ ด้วยเทิน
ด้วยความเคารพฮะเทพโจ๊กฮะเอาแค่สามารถกลับเข้ารับราชการตำรวจอีกครั้งก็พอแล้วกระมัง
อืม
ไอ้ต่อท้ายว่าที่ยิ่งใหญ่ต่อไปนั้นน่ะนะครับ
พูดตามไง เทพโจ๊กพูดตามมีคนนำ
ที่ยิ่งใหญ่ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ขอเป็นอีกวรรคอีกตอนหนึ่งจะดีกว่าไหมนาทีนี้กลับให้ได้ก่อนดีกว่าไหมครับเทพโจ๊กครับ
อืม ค่ะ อืม
มีคนแซว
ใช่
เทพโจ๊กในที่สุด ก็เล่นของ
อืม ไปทำพิธีเสริมดวงโชคชะตานะคะก่อนจะปล่อยนกก็มีพิธีในส่วนของการเสริมโชคชะตาด้วยนะคะ
เอาละครับไปทำพิธีเสริมดวง
ใช่
ณที่ประดิษฐานพระมหาอุปคุตพระอรหันต์แห่งโชคลาภนะครับ
ใช่มีพระครูเกษมวาปีพิสัยเจ้าวาดวัดบึงกระดานนะคะ
ดังที่ได้เห็นกันไปแล้วนะฮะ
นี่ไง
หลังจากนั้นหลังจากนั้นก็ก็ก็เดินไปที่บริเวณพระตำหนักภักดีนเรศเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็อยู่ในวัดนั่นแหละ
ค่ะ
ในนั้นก็จะมีพระบรมรูปของทั้งสามพระองค์เลย
ค่ะ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระเอกาทศรสพระสุพรรณกัลยา
ค่ะ
ซึ่งไฮไลท์ของพิธีในส่วนของพระตำหนักภักดีนเรศก็คือ
ค่ะ
ก็คือก็คือชัก
อ๋อ
ดาบเหล็กน้ำพีออกจากฝักเล็กน้อย
ใช่ก่อนที่จะกล่าวคำบูชาถวายต่อหน้าพระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชด้วย
เอาละครับ
อืม ใช้เวลาทำพิธีกรรมร่วมประมาณสองชั่วโมงนะเมื่อวานเนี้ย
สองชั่วโมงเลยเหรอ
สองชั่วโมงค่ะก่อนที่จะเดินทางกลับค่ะ
เที่ยวนี้ของแรงไม่แรงประเดี๋ยวก็รู้
อืม
ของแรงไม่แรงประเดี๋ยวก็รู้
รอดู เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จะช้าจะเร็ว
รอดู ว่ากันที่จริงนะเทพโจ๊กนะเอาแค่วรรคแรกก็พอกระมัง
หมายถึงกลับเข้ารับราชการ
กลับเข้ารับราชการไอ้วรรคที่สองรอนิดนึงไม่ดีกว่าเลยครับที่บอกว่าที่ยิ่งใหญ่ต่อไป
มันอาจจะสร้อยต่อมาเวลาพูดแล้วมันติดปากหรือเปล่า
มันเป็นไฟบังคับ
<laughs> ค่ะ
คือเขาจะมีสคริปต์อยู่ไง
ใช่
ใครมาทำพิธีที่วัดนี้ มาขออะไรกับพระอุปคุตเนี่ยนะครับ
ได้ยิ่งใหญ่หมด
ก็จะมีสคริปต์นี้นี่แหละ
คุณดนัยไปก็จะได้ตำแหน่งใหญ่โตยิ่งใหญ่จะได้อะไรอย่างนี้ด้วย
ช ชีวิตนี้
พอแล้ว
มีอะไรที่ใหญ่กว่านี้ไหมฮะ
ค่ะ
ชีวิตมันได้แค่นี้เลยครับ
อืม